Hi everyone วันนี้มากินแหนมส้มหมู คือแบบนะ ส้มหมู ใช้หม้อทอด ดูเนี่ย น้ำออก น้ำแตกไปเลยฮะ ใหญ่มาก กินกับข้าวเหนียววันนี้ ดูข้าวเหนียวเนี่ย <laughs> แล้วจะกินกับแจ่วบองด้วยนะ วันนี้อยากกินแจ่วบอง แจ่วบองอร่อย อร่อยแน่นอน นัวไม่น้อย เดี๋ยวตักออกมาก่อน เนี่ย แจ่วบองแซ่บๆนัวๆ แจ่วบอง ขาดไม่ได้คือแจ่วบองนะ มา ดูข้าวติดอ่ะ คิดดูดิ ข้าวเหนียวอ่ะ นี่ แจ่วบอง แซ่บเลย นัว นัวมาก กินข้าวเหนียวกับ แหนมส้ม แหนมหมู แหนมหมู สิ่งที่ชอบที่สุดคือหนังหมู นี่ หนังหมู อืม ส้ม กำลังดี กินพริกลงไปด้วย ของแซ่บ อืม ต้องกินกับพริก อร่อย แฟนเห็นบอกว่า อืม ยูจะกินแบบกระเทียมอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ของมันชอบมาก เห็นแต่แกนนาง ไปแล้ว ปลาร้าบอง ขัดใจจริง แล้วก็ไม่ปิดประตูให้ด้วยนะ เปิดประตูมาแล้วอ่ะ ส้มหมูแซ่บใครอยากสั่งซื้อนะ สั่งได้นะ ที่จีนมีขายนะเธอคิดดูดิ ส้มหมู แหนมหมู วันนี้อีสานเลยนะลาวๆเลยนะ เดี๋ยวบองแซ่บ หุงข้าวเละไปหน่อยนะวันนี้ กินได้เหมือนเดิม ส้มหมู แล้วก็พริกโดด มันกินเป็นเซต หนึ่งคำ อืม อืมอร่อย ฟินเวอร์ แหนมหมู ส้มหมู แซ่บแซ่บแซ่บ คิดถึงบ้านเลย ซอยปลาแดกด้วย ข้าวเหนียวอย่างเยอะ อืม ลูกหนึ่งนี่คือกินอิ่มอะมื้อหนึ่งอะเอาจริงๆพี่เขาทำใหญ่มากก็คุ้มนะ คุ้มค่ากับราคามาก อร่อย ไม่รู้ว่าสุกไหมแต่กินไปแล้วแหละ กินกับพริกนะ มันต้องกินกับพริกมันถึงอร่อย อืม แซ่บหลาย แซ่บกระดอกกระเดี่ย ชอบกินหนังหมูมาก ชอบอะ จะมีคนสองแบบก็คือ ชอบกินหนังหมูเยอะๆกับไม่ชอบกินหนังหมูเลย เนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบกินหนังหมูมันกรุบกรุบกรอบกรอบมันกรุบกรุบดีก็เลยชอบกินหนังหมูมาก เวลาอยู่ที่ไทยนะ เราซื้อหนังหมูมาเนี่ยคือจะชอบแบบมันหนังๆอ่ะ คือ ชอบแกะหนังกิน ชอบมากหนังหมดแล้วจะอิ่มแล้วอ่ะ ข้าวเหนียว สวยประแดก เออนานๆทีกินนะ อืม อร่อย โอเคเดี๋ยวไงไปกินต่อนะ น้ำมูกไหลแล้ว กระดาษทิชชู่ อืมขอไปกินต่อไปกินต่อ ซอยปลาแดกปลาแดกปลาแดก อืม ขิงข่าตะไคร้ คือตอนขายังเป็นขาอยู่เลยอ่ะ อืม ปลาดงปลาแดก แซ่บหลาย กินแหนมหมู คือแบบแซ่บจริง อะไรจัง แซ่บแหนมหมู อืม อร่อยได้ปะ ไปแล้ว ไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะให้ไปถึงแสน subscribe ด้วยไปแล้วนะคนบ๊ายบาย อร่อยมากแหนมหมูแหนมส้ม แหนมหมูแหนมปลาแหนมอะไรนี่ขายที่จีนนะเอออยู่จีนก็ไม่ได้อดอยากนะบอกเลย โอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย